เราจะเริ่มต้นใช้หลักสมาธิเพื่อเสริมสร้างพลังงานในการสร้างสรรค์ได้อย่างไรคะ จุดเริ่มต้นของการนำความสงบมาสู่การสร้างงานคืออะไร
จุดเริ่มต้นคือการฝึกสติและสมาธิครับ เมื่อจิตสงบและตั้งมั่นจะทำให้เราสามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นสภาวะที่ความคิดสร้างสรรค์จะไหลออกมาได้ดีที่สุด
การอยู่กับปัจจุบันขณะช่วยให้การสร้างสรรค์มีประสิทธิภาพอย่างไรคะ เพราะบางครั้งการคิดถึงอนาคตก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนงาน
การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการจดจ่ออยู่กับการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าครับ เมื่อใจไม่วอกแวกไปกังวลผลลัพธ์หรือเปรียบเทียบกับงานเก่าๆ เราก็จะสามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดไปกับการสร้างสรรค์ในวินาทีนั้นได้
เราจะปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลออกมาได้อย่างไร โดยไม่ติดอยู่กับกรอบคิดเดิมๆ หรือการพยายามควบคุมผลงานมากเกินไป
ต้องใช้หลักปล่อยวางและอัปปนาสมาธิครับ คือการลดความพยายามทางความคิดลงชั่วขณะ แล้วปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงาน โดยมีสติเพียงแค่คอยรับรู้และบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อเรากำลังทำงานสร้างสรรค์ แต่มีเสียงวิจารณ์ในหัว หรือความรู้สึกว่างานยังไม่ดีพอเข้ามารบกวน เราควรจะจัดการกับมันอย่างไรคะ
ใช้หลักไม่ตัดสินตัวเองครับ รับรู้ว่านี่คือความคิดวิจารณ์ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป โดยไม่ให้ค่าหรือหยุดการสร้างสรรค์เพราะมัน การสร้างสรรค์ในช่วงแรกต้องการอิสระ ไม่ใช่การตรวจสอบ
เราจะใช้หลักธรรมอะไรมาช่วย ในการสร้างความกล้าหาญที่จะแตกต่าง และแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง ผ่านผลงานสร้างสรรค์คะ
ใช้หลักสัมมาทิฏฐิครับ คือมีความเห็นที่ถูกต้องในคุณค่าของตนเองและงานที่ทำ เมื่อเราเชื่อมั่นว่างานของเรามีคุณค่า ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาตัดสิน ก็จะเกิดความกล้าที่จะแสดงออกอย่างแท้จริง
การหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เป็นสิ่งจำเป็น เราจะใช้หลักธรรมอะไรมาช่วย ในการเปิดใจ และรับรู้สิ่งรอบตัว เพื่อค้นพบแรงบันดาลใจที่แตกต่างได้คะ
ใช้หลักความมีสติและความเป็นพหูสูตรครับ คือการเปิดประสาทสัมผัสรับรู้รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน และเปิดใจเรียนรู้จากความรู้หรือประสบการณ์ของผู้อื่นอย่างไม่จำกัด
เราควรจะจัดสรรเวลาในการสร้างสรรค์อย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการทางธรรม และไม่นำมาซึ่งความเหนื่อยล้าทางจิตใจจนเกินไปคะ
จัดสรรเวลาด้วยหลักความพอดี หรือมัชฌิมาปฏิปทาครับ ควรกำหนดช่วงเวลาสร้างสรรค์ที่ชัดเจน เมื่อถึงเวลาก็ให้หยุดพักทันที เพื่อรักษาสมดุลของพลังงานจิตใจ ไม่ทำจนเกิดความตึงเครียด
เมื่อเราสร้างสรรค์งานเสร็จแล้ว เราจะใช้หลักธรรมในการรับมือกับการวิพากษ์วิจารณ์ ที่อาจจะรุนแรง หรือไม่เห็นด้วยกับผลงานของเราได้อย่างไรคะ
ใช้หลักอุเบกขาและขันติครับ รับฟังคำวิจารณ์อย่างมีสติ แยกแยะระหว่างความคิดเห็นส่วนตัวกับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ แล้วปล่อยวางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
การทำงานสร้างสรรค์ร่วมกับผู้อื่น มักนำมาซึ่งความขัดแย้ง เราจะใช้หลักธรรมเพื่อสร้างบรรยากาศของความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไรคะ
ใช้หลักสังคหวัตถุ 4 โดยเฉพาะปิยวาจา คือวาจาอันเป็นที่รักครับ คือการสื่อสารอย่างให้เกียรติและอ่อนโยน เปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และมุ่งเน้นเป้าหมายร่วมกันในการสร้างสรรค์
สรุปแล้ว การใช้หลักสมาธิเพื่อสร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เราแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง และสร้างผลงานที่มีคุณภาพได้อย่างไรคะ
การใช้สมาธิทำให้เราเข้าถึงแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์ที่บริสุทธิ์ภายในตัวเราได้ครับ เมื่อจิตสงบ ความคิดสร้างสรรค์ก็จะชัดเจนและเป็นอิสระ โดยสรุปแล้ว การสร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพด้วยหลักสมาธิ คือการใช้การอยู่กับปัจจุบันขณะ และการไม่ตัดสินตัวเอง เพื่อปล่อยให้ความคิดสร้างสรรค์ไหลออกมาอย่างอิสระ ซึ่งจะช่วยให้เราแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริง และสร้างผลงานที่เปี่ยมด้วยพลังได้อย่างยั่งยืนครับ